พวงระยะ รับบทบาทการแสดงโดยน้องเบลชาตรีครับ พวงระยะเลี้ยงเจ้าจอมแบบตามใจเขาจึงมีนิสัยเกกมะเรกเกเร ติดตามชมนะครับบทบาทการแสดงด้านหน้าเวทีน้องเบลชาตรีครับ
ก็ถึงแบบว่าเล่นฉากนั้นฉากคนแก่อะ มันติดตาอยู่ตลอด
ไอเบลออกมาแล้ว สวัสดีครับ งานที่แล้วเป็นโก งานนี้ก็เป็นโก ไอเบลออกให้รู้ แต่คนดู หมดแล้ว คนดูหมดแล้ว ไอ้เบลออกให้รู้แต่คนดูหมดแล้วคงไม่มี เสียงแซวสู้ซ่า มีเสียงแซวไหมขอเสียงเลยเร็ว นี่คงไม่มีเสียงแซวสู้ซ่า ไอ้เบลไม่เกี่ยงแต่ออกไม่เที่ยงคืนกว่าคงไม่มีปัญหาหนวกหู ไม่เล่นไม่คงร้องไม่ค่อยคงไม่เป็นไรเพื่อมาดมมาคู่
วันนี้เราร่วมด้วยช่วยแสดงในงานไหว้ครูนะ
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าไอ้จอมจ๋าจ้า ไอ้ที่หายอยากให้ตูโกง
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ชื่อว่าไอ้จอม มีน้องสาวชื่อว่าดวงใจเกลียดเป็นที่สุดคือไอ้เจียม เป็นลูกไอ้พวกมอญต่างภาษากินปลาร้าเหม็นเป็นที่สุด และหน้าไม่ต้องนั่งนิ่งไล่แม่งเลยไม่ใช่ไล่ใครไล่กูเองนี่แหละหัวหน้ากูยังไม่ออกเลยชิบหาย ไม่ได้ เล่นให้ไวเลย ก่อนที่จะอะไรกันนักกันหนา ติดตามดูเอาแล้วกันว่าไอ้เบลจะกวนตีนแค่ไหน
เจ้าจอมเขาหมายจะไปทำอะไรติดตาม